กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเงียบสงบกลางทุ่งนา มีชายคนหนึ่งชื่อบุญมา ใช้ชีวิตกับภรรยาอย่างพอเพียง แต่วันหนึ่ง เขาเริ่มโกหกภรรยาว่าไปทำงานนอกนา ทั้งที่จริงแอบเล่นการพนันในตลาด ทุกครั้งที่กลับบ้าน บุญมาก็จะโกหกอีก บอกว่าเหนื่อยจากทำนา ทั้งที่เดินกลับจากวงไพ่ สายตาภรรยาเริ่มจับพิรุธได้ แต่น้ำใจเธอก็ยังศรัทธาในสามี วันหนึ่ง ภรรยาตามไปดูด้วยความสงสัย และพบว่าสามีโกหกมาตลอด เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่เงียบเฉย ดวงตาสั่นไหว เศร้ากว่าการร้องไห้ใด ๆ เมื่อความรักถูกโกหกทำลาย ความศรัทธาย่อมสลายตามไป ภรรยาเลือกเดินจากไปเงียบๆ ทิ้งบุญมาไว้กับความรู้สึกผิดที่ไม่มีใครให้อภัยได้ เมื่อชีวิตสิ้นสุดลง บุญมาถูกพาไปยังนรกของผู้หลอกลวง ลิ้นของเขาถูกฉีกออกมาทุกครั้งที่โกหก ไม่มีเสียงใดเอ่ยออกมาได้อีก นอกจากเสียงทุกข์ของตนเอง คนโกหก แม้เพียงกับคนที่รัก ก็จะสูญเสียทั้งศรัทธา ความไว้วางใจ และในที่สุดคือตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ศีลข้อ 4 ไม่ใช่แค่ไม่โกหกใคร แต่คือไม่ทรยศต่อความรัก และความจริงใจที่เขามีให้เรา